กูท้ออ่ะ เดี๋ยวขอคำกัน
อะไรคอยหมัน คอยหมันอะไรดันมามันจะหมดแล้ว
เสียงเหี้ยอะไรตายควายกระจอกเหี้ย ไม่พูดดีเหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยหัวร้อนใช่ไหมเหี้ยขยะ
ดันเข้าไปอีก
ดันมาดันมาถูมาถูมาหน่อยถูมา
ดันเข้าไป โอ้ ไปแล้วหนึ่ง
เจอกันนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮียไอ้เฮียไอ้สัตว์ แล้วกูเอาด้วยไอ้สัตว์แล้วกูไม่สนใจด้วยไอ้เฮียมึงเป็นใครไอ้เฮีย มาดิไอ้สัตว์มึงก็มาดิเฮีย เฮียกูไม่พาวไอ้สัตว์ ไม่พาวนะไอ้เฮีย เชี่ยตีไม่แตกไว้สัตว์ มันแข็งยังวะ ไอ้เหี้ยกูโดนไปเรียกพวกได้เลย ไอ้เหี้ยมาตามพวกมาเปล่ามาตามพวกมามาตามพวกมาปะเนี่ยไอ้เหี้ยกลับไปหาพวกแล้วไอ้สัตว์ เหี้ยกูล่าแม่ง อ้าวไอ้สัส หยิบโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์หยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนหยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อน นี่หยิบโทรศัพท์โทรหาเพื่อนเพื่อนมันหมาไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมันหมาไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเรียบร้อยแล้วกูงานเกิดไอ้สัตว์
ว่าไงจ๊ะพี่ไรฟอร์ดเอ้ยขอโทษครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้เหี้ย
ลงดิพี่มา ลองรถด้วย
โอ้โหไอ้สัตว์ยุ่งไรเหี้ยอย่างงี้
พี่มามา
กูท้ออ่ะ เดี๋ยวขอขำกัน
อะไรคอยหมัน คอยหมันอะไร คอยหมันอะไรครับคอยหมันอะไรครับ
โอ้ยกูเหนื่อยว่ะกูเรียกใครมาวะ
คอยหมันอะไร คอยหมันอะไร คอยหมันอะไรคอยหมันอะไรไอ้เหี้ย อะไร สัตว์ ไหวกูสักตัว เหี้ย ไหวจริงเหรอไอ้สัตว์ ฮะ เหี้ย ชูเพื่อนเยอะๆตีที่ชูเพื่อนเยอะๆกักศพมันด้วย
ถ้ามึงแม่งไอ้ที่นั่นกูก็จอบมึงชนะกูได้ไปไอ้ควายแกงกระสุนไอ้สัตว์
กักศพมันกักศพมันชูเพื่อนหน่อยเพื่อนนอนอยู่กักศพมัน
เพื่อนตีเอาโชว์เพื่อน
มึงดันเข้าไปมึงดันเข้าไปมึงดันเข้าไปอย่าไปเล่นโกงกันดันเข้าไปข้างหน้ามึงดันเข้าไปข้างหน้า มึงดันเข้าไปข้างหน้า
อย่าอย่าไป
ดันเข้าไปมึงดันเข้าไปมันจะหมดแล้วมึงดันเข้าไป
จะหมดแล้ว
มันจะหมดไอ้สัตว์มึงดันเข้าไป ดันเข้าไปมึงดันเข้าไป
อยู่ชุบอยู่ อย่าเพิ่งลงหมดอย่าเพิ่ง
ดันดันดัน
ลงไปเลยลงไปเลยลงไปเลยเดี๋ยวดูเอง
ส่งเสียงดิเฮีย
สไลด์ไว้สไลด์ไว้
มึงส่งเสียงดิ
ดันมามันจะหมดแล้ว
เสียงเหี้ยอะไรตายควายกระจอกเหี้ย
ไม่พูดดิ
เหี้ยไอ้สัตว์เหี้ยเหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยเหี้ยเนี่ยหัวร้อนใช่ป่ะเหี้ยขยะ
ดันเข้าไปอีก
ดันมาดันมาถูมาถูมาหน่อยถูมา
ดันเข้าไป
อย่าแยกกันพี่ปล่อยให้พี่เมทัลเล่นดิพี่เมทัลบูทหนู
ตีหิ้วที่เหลือมึงดันเข้าไปมันมีแค่ตัวเดียวปิดตัวชุบปากปิดตัวชุบหน่อย มึงดันเข้าไปช่วยเพื่อนข้างหน้า แตงดันเข้าไปแตงดันเข้ากูชุบเองแตงดันเข้าไปกูชุบเอง
นี่
ปล่อยยืนยืน
ตายอีกดันเข้าไป
ชุบไปชุบไป
ปากมาปิดดิ ไม่นั่นบูทกูบูทกู ตายอีก ลุมดันเข้าไปกดเข้าไปกดเข้าไปมันหมดแล้วกดเข้าไป กดกดเข้าไป
มันชุบปิดปิด
ปิดปิดตัวชุบ
ไป ปิดตัวชุบดิพี่มึงยืน
ตายอีกดันเข้าไป พวกมึงอ่ะดันเข้าไปดิเหลือตัวเดียวดันเข้าไป อ่ะเข้าไปเฮียไม่ไหวเลยไอ้สัตว์ แม่งหมดไอ้เฮีย
มาพี่ถึงบัฟแม่ง
ทำทรงเนี่ยทำทรง
ตายเหี้ย
ทำทรง
มึงลั่นเหรอไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไหน
ลั่นจัดไอ้เหี้ย
แดงเอาดิ
โอ้โห
ไอ้ทีละคนทีละคนใจเย็นๆทีละคน
ใจเย็น เอาศพมันมารวมกันอุ้มมันมาอุ้มมันมาใจเย็นอุ้มมันมาอุ้มมันมา โอ้ ไปแล้วหนึ่ง
กันนะ
ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮียไอ้เฮียไอ้สัตว์ ไอ้เฮีย ฮู้ ฮู้ไอ้เฮีย เอากูทีว่ะไอ้เฮีย ไอ้เฮีย โคตรได้กิ๊ก
น้องซูชิเก่งมาก
ฮู้
เจ็ด ทำได้เฉยเลย
ไอ้เฮียชนะแล้ว เฮียเราชนะแล้ว
เชี่ย
เฮีย
ทำได้ไงอ่ะ
ไอ้เฮียก็ดีใจไอ้สัตว์